ครับสำหรับทริปการเที่ยวครั้งนี้ก็เป็น
And these small boats to the right, they are the so-called hydrofoils.
อีกครั้ง หนึ่งนะฮะที่ เราแล้วก็บรรดาผู้ที่ประสบความสำเร็จ
They make
ทั้งหลายนะฮะที่
a very, very fast tour from here to Vienna.
พิชิต รางวัลท่องเที่ยวมาเที่ยวที่
It takes
ออสเตรีย
6 hours to get to Vienna
ฮังการี นะแล้วก็เช็กเกียนะครับ ขณะนี้ผมก็
from here with the boat.
พาคณะแล้ว ก็
But you know that's a long tour because it goes first to Slovakia
ผู้ที่มาเที่ยวด้วยกัน เนี่ย อยู่บนเรือล่องแม่น้ำ ดานูบนะ ครับ
and then to Austria, so two other countries, and it comes back to Budapest from Vienna in about 5 hours.
อยู่ในเมือง บูดาเปสต์ ซึ่ง บรรยากาศสองข้างทางนี้ก็ สวยงามมาก ทุกคนนะครับมีโอกาสที่จะสามารถค้นหาความสุขให้กับตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเองได้ เพียงแต่ว่าเราต้องไขว่คว้าเราต้องมุ่งมั่นและเราก็ทำในสิ่งที่เราตั้งใจเพื่อไปสู่เป้าหมายสำหรับที่นี่มีเป้าหมายมากมายที่ทุกคนจะพิชิตได้ ครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายที่หลายคนพิชิตแล้ว มีเป้าหมายมากมายที่ทุกท่านน่าจะได้พิชิตแล้วก็สามารถมาร่วมสนุกกับทริปการท่องเที่ยวอย่างนี้ได้ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาแล้วเข้ามาพิชิตเป้าหมายที่นี่ครับสำหรับทริปต่อไปนะครับ เราก็จะไปเที่ยวที่ถ้าเป็นทริปใหญ่ๆอย่างนี้ก็ครั้งหน้าก็จะไปอังกฤษนะครับ แล้วก็แผนต่อไปเราคิดว่าปีต่อไปเราก็น่าจะไปอเมริกาได้นะก็ยังมีอะไรเป็นเป้าหมายที่ใหญ่รอเราอยู่ข้างหน้า ครับที่นี่เรามีเป้าหมายให้ทุกคนเข้ามาพิชิตได้ไม่ยากก็อยากให้เข้ามานะครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ